นะคะ เพราะว่าหน้าฝนของเราก็จะมี indoor รองรับ แล้วก็จะมีเป็นโดมตัวใหญ่ตรงนี้ก็คือลูกค้าสามารถนั่งได้
อ๋อ โดมนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นหน้าฝน นะคะ หรือว่าโดมตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้ ไม่ใช่โดม
จะเป็นโซน indoor ใช่
เป็นตัว indoor
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่โอ๊ตไปดูพี่เขาเท
อ๋อโอเค ได้
rainbow ดีกว่าค่ะจะได้โชว์ให้
เดี๋ยวเราไปดู เรามาดูกันนะคะว่าเวลาลูกค้าพักที่
ลูกค้าดู
Sea and Me ค่ะ แล้วลูกค้าเดินมาหรือนั่งรถขับรถมาก็ตามนะคะ ที่ร้าน Saturn Sea นะ ลูกค้าจะได้รับอะไรคะนี่นะ นี่คือแบบนี้ อ้าว ชนแก้วเว้ยโอเคค่ะ ไม่มาที่นี่ถือว่าพลาดนะคะโอ๊ตบอกเลย
เดี๋ยวไปดูมุมถ่ายรูปตรงนู้น
เดี๋ยวไปดูมุมถ่ายรูปด้านนี้กันนะคะ เดี๋ยวน้องพาไปด้วย นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนที่ถ้าเกิดบางทีฝนตกเขาก็จะเปิดแบบนี้ให้นะคะ จะมีโต๊ะให้เรานั่งตรงนี้นะเขาก็จะโยกของเข้ามาค่ะ เสียดายจังสงกรานต์เต็มแล้ว <laughs> จองก่อนล่วงหน้าได้6 เดือนค่ะ ที่พักเราจองก่อนล่วงหน้าได้6 เดือนนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่พี่จองกับคัลแลนค่ะ พี่จองเข้ามาถ่ายรูปตรงนี้จำได้ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกค้าไปดูค่ะ จันทบุรี EP 2 กับ EP 3 ค่ะพี่โอนจองก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเจอตัวทีหลังค่ะ น้องเขินแย่แล้วนะคะ น้องเขินหนักมากแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องทำแก้วเกิลแตกนะคะ แต่บอกเลยว่าอันนี้น่ารักค่ะ เพจบ้านฟ้าใช่ค่ะ คุณแก้มยุ้ยค่ะ ผู้ติดตาม 17,000นะ พี่โอ๊ตกดลิงก์ไว้ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ อยู่ตรงใต้เบอร์ อยู่ตรงใต้เบอร์ค่ะ จองห้องพักแล้วก็มาที่นี่ จะเดินมาก็ได้นะคะ แล้วก็จะหิ้วใครกลับไป อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ตกลงกันเอาเองนะ อันนี้พี่โอ๊ตไม่เกี่ยวนะ พี่โอ๊ตเป็นแค่คนกลางให้เท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมมีผู้ชายหน้าตาดีๆ มาชงให้กินอย่างเงี้ยที่บ้านทุกวันนะคะ ก็ตกลงกันเองนะ น่าทานมาก น่าทานผู้ชายหรือว่าน้ำคะ โอ้โห สวยมาก สวยมาก ลูกค้าได้ถ่ายรูปสวยๆนะคะ ลูกค้าได้ถ่ายรูปสวยๆกับน้ำที่ลูกค้าสั่งนะคะ สีสวยจริงค่ะ แล้วก็ เมนูทุกอย่างอ่ะ น้องเขาจะรังสรรค์มาให้มันไม่ซ้ำกันเลยว่าสังเกต เวลาเขาลงคลิปหรือลงรูปอ่ะ สวยมากจริงๆ อันนี้บอกเล็กๆนั่น8 ขวบเท่านั้นเองนะ ตัวเล็กเก่งมากลูก <laughs> ใช่ใช่ เออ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  ตัวเล็กเก่งมาก ตัวเล็กเก่งมาก ใช่ค่ะ โอ้ยเล็กๆเก่งมากลูกเอ้ย เล็กๆเก่งมากลูก อย่าช้านะคะ รีบจองห้องพักให้ไวค่ะ แล้วมาดูควงกระบองไฟที่เราค่ะ นี่ คนนี้คืออะไร แย่งซีนเหรอลูก แย่งซีน แย่งซีน แย่งซีนพี่เขาเหรอลูก <laughs> นี่ค่ะ สวยจังเลย ต้องมานะคะ ต้องมานะ จองห้องพักที่ Sea and Me ค่ะ ลูกค้าจะได้รับ rainbow shot ฟรี 8 แก้วต่อ1หลัง แล้วก็ได้ดูควงกระบองไฟแบบนี้ ได้ดูควงกระบองไฟแบบนี้ค่ะ เดินมาได้ค่ะ ถ้าน้ำลด แต่ถ้าน้ำขึ้นขับรถยนต์มาค่ะ มีที่จอดประมาณ 40-50 คัน นะคะ สวยงามแบบนี้ค่ะ